สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้อ้อพามาเก็บสตอเบอรี่ป่านะคะ สตอเบอรี่ป่ามีลักษณะอย่างไรมาดูกันนะคะนี่ค่ะ สตอเบอรี่ป่าลูกเขาจะเล็กๆแบบนี้นะคะ ลูกเขาจะไม่ใหญ่แล้วก็จะเป็นพวงๆแบบนี้นะคะ เหมือนสตอเบอรี่สวนเลยค่ะแต่ว่าเขาจะเล็กกว่านะคะ นี่ค่ะ มาดูลูกเขาแล้วนะคะนี่ค่ะเล็กๆ เหมือนกันไหมคะ ตรงนี้ยังไม่สุกเลยค่ะ ลูกเล็กๆตะมุตะมีนะคะลูกเขาจะไม่ใหญ่เหมือนสตอเบอรี่สวนค่ะสตอเบอรี่สวนเขาจะลูกใหญ่กว่านะคะ ชนิดนี้เขาเกิดตามป่านะคะตามธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะ ของป่าก็มีให้กินนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะอยู่ในสวนค่ะ นี่ค่ะ ลูกสวยไหมคะ บอรี่ป่า นี่ค่ะ แต่อ้อจะเอาช่อขึ้นมาให้ดูนี่ค่ะ ลูกใหญ่ขนาดนี้นะคะ บางป่าก็ใหญ่ค่ะ บางป่าก็เล็กแต่นี้ เขา น่าจะสุกมากแล้วนะคะ อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเอาหญ้าออกก่อน นี่ค่ะลูกใหญ่มากเลยนะคะ ในป่าลึกๆนั่นก็มีนะคะ นี่ค่ะสีแดงสวย
Jaha.
แฟนกลับ มา
No sitten kausi alkaa.
แฟน
Itse poiminta.
แฟนกลับมาดูเก็บสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ป่า ป้าริยอน
Mm. On vettä satanut, ne on pöly lähtenyt pois.
แกบอกว่าฝน ตก
Perseellä tulee pölyä, mutta
มันจะช้าล้างฝุ่นออกเพราะว่าเขาอยู่ข้างทางนะคะ ไม่เป็นไรค่ะวิตามิน
heti maistaa kyllä.
สูง <laughs> เก็บลำบากหน่อยนะคะ ถ้าเราไปกินกับไอศกรีมก็อร่อยนะคะ ว้าว แดงฉ่ำเลยค่ะ อันนี้เสียแล้ว แฟนก็เก็บนะคะ ข้างทาง เก็บใส่ปากหรือเปล่า นี่เสียแล้ว อันนี้งอมแล้วค่ะ แต่บอกว่าใช้ได้เลย ก็เก็บไม่หมด ยังเห็นแดงๆอยู่เลย เนี่ย หรือเราไม่เห็นมัน สตรอเบอรี่อ้อได้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกเขาสวยไหมคะ ได้ไม่เยอะค่ะ แฟนบอกว่าเธอใส่ปากเลยนะ เพราะว่าปั่นจักรยานมันสะเทือน มันจะออกจากถังนะคะ คลิปนี้อ้อก็ขอลากันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ